วอลเลยนี่เลยฮาเลยผู้พอยปกได้เนาะแต่หายเด้อเอาไว้ไปเฮตุเลมาเนี่ย เด้เลย อ่าบิยอทะเอาไว้สวอลี่เนาะเอาไว้ไปเฮ ไปเฮบายอยู่มั้เอาไว้ เข้มาหาเด้อปกเลยอ้อตะเกาะเมเนาะเลอมือกะฮิอีเฮกว่าตื้อเลยสรอเลเกมาปุ๊บปุ๊บ เลยเนาะ เลก็เจอโคตรปอย มา เรมาเรมาเลยไปเฮ ลุยกันเนาะแย่กัน สรอรับเลยล่ะ แกมาว่าเอาไปปกเลยว่าเราบายอยู่มาเนาะเวลาเข้มฮะปกออดก็ออดก็เมออเมเลยอีแบบ กว่าว่าเนาะต่อต่อเลยก็จะค่อยกว่าที่ช้าละ แกสุพอบอกเอาไปทางใหญ่ไปให้ท่อปบายอยู่มันก็ตะจบพอเนาะแต่พวกออเมอที่บ้านก็ได้เอาไปตระเนาะ
โอเคได้เชนะ ปาตาโบยาลีโคปစီဘနာလန်အပကူပါချွေကွာဒါအာနေမေလာဒီ နေအပွားဒိုတိုဒေါ်နကေတဟိပွားတာတာလပမေညာတာလကောတိဖိုင်နေဝဲနဘလူနဖိုတာချွေဟဲလနာခိုပခိယလနချွေပါ ဝဲကူအကပေါ်ရတုတီပညာတိုက်တပါလဲကေပကတိစီဘလူဆာယောအာနေမေလာတော့ပကဟိ လက်ပေါ်တော့ဖုမမလာပေါ်နာတနေမစပွားလာချောဒါဝဲဆူပါစစ်ကော စုဖိုလက်တဟိဝတာတာတိကဘာလူဘာချေနာကိုဒီကွာနေ မာဆဆုနိကိပကိညာစတာခရလန်ပပါ
อาเมน
The man the right boy
ปะปะปะ อาเมนฮันยาตะไค บาบาสะเนาะ
เม
อาเมนเล
มีออกคนว่า
ดีเอาไม่บ้านก่อนนะ
แกตีว่าไม่บ้านก่อนอ่ะเรีย
อ่ะเดี๋ยวดูบ้าง
เรีย เลลอโฮย
เล่เล่เล่
เล
เฮ้ยก็เฮ้
เนาะ
โอเคละดิ
อาเมนที่บ้านก่อน
ดีซ่า
ดีซ่า
ดีซ่าชอญา
ชอญาเนาะโอ้เลยเลยตะไคร้จอตะไคร้
บ้านเออบ้านเออตัวบ้าน
บักเออโตเนาะอ่ะโอ้ยตาละคีละเปลชาชาเนาะ เลยเหรออาเมนที่บ้านก่อนเหรอ
เธอเรียกมึงอาจารย์นะหรอ
ลตียาเอ๊ะ
ป่าจานะ
ที่ชาเนาะ
ไอ้ตาอ้อเลยก็เจอเจ๊เจ๊
เจ๊เจ๊เนาะ
นี่บอกเราให้ดิ
เออ
เลย บอกคอบอกคอ
อ๋อเจอกันนะว่า
อย่าบอกคอที่ก่อน
ดิ
เออเอาในบ้านเกาะเลยจ้า
บ้านเรานี่นี่ชีทอบานยากัน
แต่เลย
เฮลเฮลว่ามีแล้วนะนี่ชีทอบาน
ป่าบ้านเราตื้อเถอะไอ้ใหญ่คู่บาเท่าเลยเลย
ไปโชว์โชว์ว่าดมาแล้วเนาะเว้ย แก แคเมราแมน
อ๋อมีควาราเกียอ๋อมีเนี่ย
เลยนะ เอาไป
เดไม่เก
เลยไม่บนน้ำมู น่าเชอรับแบบตีไปได้ปุ๊บปุ๊บเลยเลยเลย อ่ะปัวดีซ่าเชอกุ้ยล่ะที
เหมือนเนี่ยแต่พี่เอามีเดียวพี่เอามีเดียว
อ๋อคือดีซ่า
ดูว่าเอาเมียอ่ะ
เอออ๋อ อ๋อที่เดี๋ยวมึงเนี่ย
ดีซ่า
จะตัวเลยเลย
อืม
ฮะ
ว้าวิตี้
มัวดับแล้วไม่โอ้ดึกแกหนำงานเหรอ
อืมอืม มาตีกลางเราไง แต่เป็นอะไรเจ๊เจ๊โดนหรอ
ตัว แต่เราเอามือมือมือสิ
เลยเลยเลยปออะไรเลยป่ะ
วันน่ะเอาดู
จ้าตัวมุยเบอ
เว้ยมวยเบอร์
ตะขามุยกว่ามืออะไร
มามือตัวใหญ่
มีปัจจัยกันนะ
น่ะ
ฮะ
เพื่อเรามุยตัว
มือ
มุยตัว
เลยเหรอ
อ่ะปาตาคาเดมาดาบดา
ไม่อะไร
จะดอกคุย
ได้แต่ดอซีโซ่นะ นะอะไร บาบาตะเนาะ ปอบาบาคลอทิชา
บอบ้าไหล
อ่ะปอ เลิกเว้ย
ตีห้ามือ
เพิ่มงา
โอว่า
เลขที่ไอ้เนาะ
ดอลลาร์
ก็นอกป่ะเนาะ โคตรขวาหรอ
ดอลลาร์เดี๋ยวว่าดอเอาบักกรอบ
ฮะ
ใจมาแบบ
มันซักก็มาอะไรอะไร ยันตาแต่โอ้โอ้ก็กันเดี๋ยวเลยหมอนี่ก่อนเดี๋ยว
ก็ บอกเนาะบอกเนาะบอกเนาะ ว้าที่ชา อืม
บอกหลังคุณลิ
บอกปรีเนาะ จำมาละ
บ่ว่ากี่
บ้านเดียว
บักเลยนะ
ว้า ว่า บ่ เพื่อนมอนะวะ
ปะ
เฮ้ยเอามีขบวนเลย
แต่แต่ละมือหมอ
โอ้คนเยอะแต่ตามมือแต่เกี่ยวนี่ตลอด เพราะว่าท่านเป็นขบวนเลยมา
อะไรบักเออโตเนาะ ขาตัวอ๋ออย่างนี้ แต่ตอนตอนไม่บักเออ ตัวขาดีเอาบ้านว่าไม่ละคลอที
เอามีขบวนเลย
อ๋อ
เอามีขบวน
ว้าที่ชา
ทีแล้วก็เราเอามี
nó mà đâu
เปิดกันเลยมา
อ๋อ เนี่ยถ้าเราแบบ ก็สุดที่
ไม่เขาเรียนตู้หรอ
ไปเลยไหม ว้าวิตี
มามือตาอย่าได้นะ
บาบาตาจะชักเว้ย
มามือตาบัวนี่ มือตานอนบัว
อันบัวเอาสิโซยา
คนบ่ช่าง
อุ้ยมา
Di sao là chả cui.
ကွာနေတညာတော့
ဝေးပါနဲ့
ဖတ်တော့တော့ကွာနေတဲ့ညာ
ที่ต่อก็ได้ที่เหมาะจะมาด้วยกันนะ
Ui ba nhà bơ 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 là tí cla ấy.
นอนแท้ถึงแล้วกินแม่เราเลยมันนะ
อืมว่าเลยก็จะโดน
Ừ, cô đó.
อาเกกว่าช่วยตาลอตาเล
ใช่ราชานะวะดู
ညာပွားတော့ကြရင်
เมื่อตอนนั้นยอ เมื่อตอนนั้นยอโอ้เลย
Tao đang nhỏ cho đê đê nó.
ဘယ်ဒီမူအမေ
แกเอาเมเอาเมเอาเม
เอาเมเอาเม
กินข้าว ความมันพลาป่ะ
Cái mìnhอะไรปะโหราไม่ก็ได้อะไรปะแค่ดูให้กว่าตือปะพอเม พอทีเนาะเริ่มเนี่ยแกเวลา ตาพอรอเลยกินแล้วละ
แน่นอน
ไม่เหลาหรือเปล่าไรใจ ไม่เหลามั้ง ไม่เหลาหรือเปล่าตาใคร
โตเลยว่ะ
เอาหรือเปล่า
บ่มอกินแล้วไฟฟ้าเลยนะ
ไม่อะไรไม่พักพักกระปูเดี๋ยวเก็บไว้เลยตาโลธรรมดาละมั้งไม่ไม่ละโอ้เดี๋ยวข้อไก่โอ้หรือเปล่า
ได้เลย
เออ จะหนาย่อย อันนี้ว่าจะดิ้เหมือนดิ้เกิดเท่าน่ะแล้วคือได้ใหญ่เยอะ
คุณจะก่อน ขอเชียว
อืม กว่าบอกแหละชี้แต่เนี่ยล่ะ
จันที่ลุกเลยบอกเลย
แต่บ้านเออเตียวไว้แล้วพอจิ้วๆแล้ว
ก็โลเค
อ๋อ
จะลุกเลยว่า
ชื่อแล้วหมอ
อ๋อ
นี่อ้อเนี่ยมาเอายากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราที่ดูบ้านอะไร เอาโลเคแบบมัน
มันลูกกันมามาวักแล้วอยู่กับสุกี้
อืมแล้วตัวที
เนี่ย
ดีแล้ว
เรื่องเลยเลย เดี๋ยวตอนนี้
ฮะ
จำน่าเสียนะเดี๋ยว
มึงอะไร เออตัวตาปลอตาละฮะ เคลียร์แล้วนะ คนละนี่ละ เออเราว่าดู มันได้จ่อ
แล้วมันคุยกันบ้านแหละ
ขาตั้งกล้อง
เออโอ้
อันเดี๋ยวถ้าเราพูดในลีนะเลยปาเราไปแทนเดินมีงานเราใช่ไหม ที่บ้านเออนั่นได้นี่เดี๋ยว
มันว่าแล้วเลยค่ะว่าบ้านบ้านบ้านที่ชัวเลยอ่ะ
น้องเรามือตั้งเลย
เนี่ยนี่ก็ไม่ได้ยังเจ็บ
มาแก ตัวละคุย
ผมเนี่ยอดจะหนักกว่านั้นดิ
บ้านเออแล้วกัน
เนี่ย ตาโอ้ก็มีหรอ
เต้าก็มีเดล่ะ
ตอนนั้นเนาะ
เอาวิ
ตาสู้ตาตามดูแลกันเลยที่งาน
เอาวิตาซากาเชิญเนาะ
อืม
อะไรเด้อ ผักปลอดสารพิษหรอ
ปลอดสารพิษนะพี่เนาะ
จากตู้เหรอนะ ที่น่ะตู้ละที่ข้อถีหลังตู้ละเดียวอ่ะ
ถ้าไกล นี่น่ะที่เดี๋ยวก็จีกลับมาแม่ถ้าเดี๋ยวจะกว่า ตาซาพื้นที่ไหน เออตัวตาอู้กันเลยเดี๋ยวก็ติ
อืม เชิญจาน่าเนาะ
อาตาเชื่อจะเจอทักไกล
น่าเนาะเนาะถือช้าแล้ว ป่าเนี่ยบ้าโชว์โชว์ว่าแล้วไปออดก่อบ้านเม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพาร์ตี้ เลอ เอาไป เบียร์ทะเนาะ
กุยตาเปอร์
อุกวยตาเปิดหน่อยโอเค จังหวัดอะไร
เชียงใหม่
อ๋อแกเลอเชียงใหม่เลยเนาะอ๋อแกเลอกี่แม่กี่แม่ตาเปิดเลยเนาะ โอ้ว่าเพราะมันเลอกี่แม่เมื่อหายใหญ่
เล็กกินแม่เลย
อืม
แฮได้แฮบ้ากันเลยหรือเปล่าดิ
แม่มาชาดีกี่
เลื่อนนะฮะโอ้เดี๋ยวพูดแค่นี้
แม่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  อาชาว่าพี่เอาไปโคผัดโดนละเนาะ
แม่แม่
ไม่อยากดีละก็ผัดดอก ตัวบลันมาแก เชียงใหม่ตาเปอร์เดียว ก็ผัดดอกดูบอลนะเออเออ แต่ในบ้านแหล่เลอะองค์กรแล้วนะ
อืม โอเคว่า เวลาเอาไปสวอปไล่มีหัวบานหน่อยดิเนาะเอาโอ้เลยพลังงานน้ำอ่ะอ๋อ อืม
เดี๋ยวที่เราชูเซลีมา
อืมที่เราจุดเลย
ที่เราชูเซจาที่โพล่ะ
อ๋อ
เจ็บที่หน่อย ดีเลย
แกก็ก็เลยเนาะว่าเอาไม่ไปดิชิเนาะบุยกระกระกระเนาะ เลเนี่ยกัน นี่เนาะ ชิเนาะแต่ก็เลยตะคิกละ แกผู้ว่าเนาะพอมีวิลเดอร์ทหารใหญ่ เอาไปปกปะปตุโชตาก็มุนใหม่เนาะปกที่ดอลลาร์เลก็แค่มันเจนะแบบปกเลบายวนเนาะปบายวนไม่เวลาเดเอาไป มาเนี่ย กว่าฮูราฮูราก็ความปกมาจะเลยเราขอกว่านะ ฮูราเดแบบปอมเนาะที่ไม่ไม่บาเดปกเลบายวนเวลาเดปตาเรตาเกลวิเดปเกลอเลวิลาเนาะ มันเนี่ยนั่นเลยก็ได้เนาะ